สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับบ่าววีสิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 1 ธันวาคม 2565 นะครับมื้อนี้ก็มากับน้องต้นน้องกรนะครับ เขามากะมาพ้อเห็ด 3-4 ดอกที่แรกนะครับแล้วก็ย่างไปอีกก็พ้ออีกนะครับ ไปครับพาไปเบิ่งครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาเลาะเบิ่งเห็ดนำกันเด้อครับ ยุ่งหลายหลายพี่น้อง <laughs> ยุ่งครบดากไอ้ก่อน <laughs> เขาขวดขวดอยู่ <laughs> นี่นี่นี่คูแรกพี่น้องนี่
เห็ดหยังตัวนี้
เห็ดละโงกขาวพี่น้อง
แต่ว่ามันเห็ดดิน
นะเห็ดละโงกขาว
เห็ดละโงกขาว
ป้าไอวีแล้วมาอันเอียงก่อน
เรียนรู้เห็ด
มาเรียนรู้เห็ดเด้อพี่น้องครับนี่ นำไปเบิ่งน้ำไอเพิ่นเนาะครับเนาะ
สองดอกงามๆว่ามันเห็ดอันว่ามันเห็ดดิน เห็ดละโงกขาวไปต้น
แม่น
เห็ดละโงกขาว
ละโงกขาวครับ
ตุ่มเรือดอกนี้นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ดอกนึงแต่ว่า ดอกมัน นี่ดอกสองดอกกัน นะครับสองดอกเด้อ เนี่ยก็เห็นหรอกครับเห็ด ดอกจังสี่เห็นอยู่แต่ว่าขันดอกนี้เนี่ยบ่เห็นแต่ดอกตุ่มๆนะครับ นี่นะครับสองดอกนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็มีนะครับดอกนึง นะครับ เห็ดละโงกนะครับละโงกขาว น้องก้อนน้องต้นไม้เห็ดละโงกขาวนะครับ อันนี้เอาไว้นี่
บ่ออกเลยเอ้ย บ่ได้เอาอันมีดหน่อยมาเด้อพี่น้องครับ ได้มีดยาวมีดหาหน่อไม้เนาะ ก็สิบ่ค่อยถนัดแน่ครับพี่น้องครับ
มาดอกที่สองครับ เอองามตัว ปึ๊บ อันนี้ได้ป่ะนี่บอกมา
ได้ เป็นยังไงแหละ
ลุยใช่ไหม
ยังบ่เล็บ
ยังอยู่
เอามันเล็บมือไปละ ตรงเบ้ามันเอาออกเลย
โอเค
แม่น ถอดออกเลยถุงเท้า
ถอดถุงเท้า
โอ้ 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 เสียวมือ เฮ้ย เสียวมือนำครับพี่น้องครับ
ที่สิเก็บเห็ดเป็นสิยังบ่นอเล็บ โอ้ย ดึงขึ้นก็ขึ้นตั้ง
มันฟันอ้อย
มันตัดอ้อย
มันตัดอ้อย
โอ้ย เนาะสู
เออ
จังซี่บ่
โอ้ย เสียว เอ้ย
มันสิบ่ได้พกเขียงหน่อยมั้งเนาะ
อรุ่นเอาเขียงมานำมัน
เฮ็ดหยังก็บ่คือบ้านเขา
ไปพี่น้องเบิดละ หาเบิ่งหมู่ใหม่ให้แต่พ้ออีกเนาะ
คนนี้อาวุโสหมู่ไปเลย
มีดอกหนึ่งอ้ายแล้วพ้อ ปู๊น หมู่เป็นเลียดด้วยพี่น้อง มันเฒ่าละ
เขาพ้อแต่ดอกตูมๆ ผมไม่พ้อยังไม่หมู่เป็นเลียดด้วย พี่น้องเบิ่งดอกนี้เด้อบัดนี้ น้องต้นพ้อนะครับ ผมย่างอ้อมโพนอยู่ <laughs> เนี่ยมันเห็นเห็ดอยู่ ไป เอามือให้เบิ่ง พุ้นน่ะ งามคัก งามคัก
สู่ทางอุบลเพิ่นบ่ได้ดอก ทางอุบลเพิ่นดอกงาม แต่เฮาก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
ส่ำนี้ก็งามคักแล้วนี่ มาพี่น้องครับ เก็บก่อน ฟังเก็บครับ
สวยงาม ดอกบักอย่างงามเลยพี่น้อง
เดี๋ยวตามหาดอกแรกครับพี่น้องนะครับ ดอกแรกนะครับ ดอกแรกแหกหมานเด้อ แต่ว่าเอิ้นน้องต้นน้องกรมาเบิ่งนั่นล่ะ เห็ดหยังก่อต้น
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกขาวพุ่นน่ะ ยังจำชื่อบ่ได้เฉยอยู่ <laughs> เอิ้นมาสแกนนี่แหละครับ เห็ดละโงก ว่าแม่นเห็ดเบี้ยนะครับ ตัวดอกงามๆ ดอกแรก งามงามงาม แต่ละไข่มันเมื่อกี้ ใกล้ๆกันนี่แหละครับ นี่ไข่เพิ่นน่ะ เห็นบ่เนาะ นี่เด้ เด้ครับ น้องต้นว่าไข่เห็ดนะครับ เดี๋ยวมาเก็บนำกันครับ มันสิเป็นยังไงนะครับ นะครับ เก็บกันเลยพี่น้อง นี่ไง เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
มีดมันใหญ่ มีดมันยาวแฮงนะ
งามงามพี่น้อง แต่ละไข่มัน ไข่เพิ่น แม่นน้องต้นบ่บอกก็คือสิไปเลย แต่ดอกมันนะครับ บ่ฮู้จัก เห็น แต่ว่าเห็นอยู่คนขาวๆอยู่ แต่บ่รู้ว่าไข่เห็ด
เออ
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ก่อนพ้อเห็ดผึ้งครับ เอา
สวย สวย
ครับ
เห็ดผึ้งตองครับ ดอกสวยอยู่เนาะ
โอ้ย ยุง ไหน บินวุ่นวันไหนพะนะ <laughs> ว่าแม่นแมงหมี่ยังว่าไหนอยู่ <laughs> ยุงบินตอมให้แต่แมงหมี่แมงวันไหนพะนะว่า
ปล่อยแล้วครับพี่น้องครับ เห็ดผึ้งเขาซั่น หึ ดอกคือนิ่งๆ สิ
แม่น
ขาแม่นสิวะ ไปน้องครับ ไปเบิ่งหม่องต้นพ้อ เออ ป๊าดตัว นี่ก็จังสิ จังสิเห็นนี่
ว่าเนี่ยเห็นแต่ไกลๆ เลย
เออ พี่น้อง พ้อทีหลังเพิ่นก็ดีใจคือเก่าล่ะ ตื่นเต้นคือเก่าเพิ่นน่ะ บ่เคยพ้อดอกใหญ่ไปจังซี่ ป๊าด เห็ดไข่
เห็ดละโงกขาว
เอาติ <laughs> โอ้ย เห็ดละโงกขาวพี่น้อง <laughs> เห็ดละโงกขาว โอ้ย เป็นเอาซ่อนดิ เบิ่งมือกันนะ เบิ่งเอาตัวมือเทียบเบิ่งกันนะ พูดได้ไหม หนึ่งดอก หลังมาใหม่ไปก่อน สองดอก เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ กล้อง นี่ครับ ดอกหนึ่ง สามดอกนะครับ โอ้ย แต่ดอกงามๆ มันมีต่อไปอยู่บ่ มีเท่านี้บ่ต้น เห็นเท่านี้เนาะ โอ้ย งาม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 ครับ งามงาม
มันดึงลึกนะ ก้อนเลย
ดึงขึ้นมาเลย เพราะว่าทางหลังเฮาบ่เอาดอก เพราะว่าเพิ่นบานแล้วอ้าย นั่นแหละ เกลี่ยๆ ออก ถอดออกเลยถุงเท้าเพิ่น
ตัดเลย
นี่ ล่มไปละ ดึง เออ
โอ้ย
ใหญ่เนาะ
ได้มากเลย
นะครับ ปล่อยแล้วครับ ดอกหนึ่ง เห็ดดอกบักอิหยังก่อน
เห็ดดอกบักอื้อ ดอกบัก
เห็ดดอกบักอื้อ ดอกบักบวบ เราจะเคยได้ยินนี่แหละ ดอกหนึ่งครับ ไปครับพี่น้อง ย่างต่อครับ พี่น้องนะครับ เห็ดบด
ดึงเลย
โอ้เขาบ่ได้ใส่มีดด้วยเนาะ
เฮ็ดบดอ้ายแล้วเสือมีดไปจิ้มแล้วพี่น้อง
โอ้ย
นี่แหละ
ลงลงลง
เวลานั้นสิได้มาย้อนเบิ่งการเก็บเห็ดคลิปแรกของช่องนะอ้าย คลิปแรกประมาณว่าเก็บเห็ดครั้งแรกในชีวิตประมาณนั้น
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตเลย ลางอันก็ได้ใส่มีดลางอันก็บ่ใส่มีด <laughs> กำลังสิปาด ไปครับพี่น้องย่างครับ
เออ
ไปพุ่น
พอแล้วนะ
ไปไป
โอ้ไอ้ก่อนกับพ่ออยู่ข้างในพูนพี่น้องได้ยินแต่เสียงอ้อมๆฮะพุ่นก็มีนะ
ต้นดอกนึง เห็ดบดเห็ดบด
แล้วมื้อมารอบเช้ามื้อนี้มารอบบ่ายว่าอ้ายเราอั่นเลิกงานช่วงอันนี้เนาะแต่ว่าออกมาแต่ว่าสิมานะพี่น้องระยะทางมาพี่กะจักโลกไอ้พี่
80
80 กิโลพี่น้องแต่ว่าสิได้หาแต่ว่ามื้อแลงนี่อ้ายเราก็สินอนอยู่นี่แหละครับ
เรียงงานก็จะเสร็จ
เห็ดโลกครับ แน่ <laughs> มันบานเลยนะ
ดอกบานเป็นไงดอกบานกับแกงคือเก่าแหละ
กินอร่อยเหมือนกัน
แม่น
ครับเห็ดดอกหรือบ่ได้ใส่มีดเนี่ยนี่เออ
ได้หลายอยู่เจ้าหลายวิได้หลายดอกก็ได้ล่ะได้แกงแล้วเด้นั่น
บ่ได้ปนเลยตัวเด้อนั่นเนาะ
เห็ดหลงฤดูครับพี่น้อง
โอ้ยุ่งเลย
โอ้ยุงหลายแฮง
เอา
หนามเลย
เอานี่
อยู่ใต้อันนั้นเห็นปะ
ใส่
อยู่ใต้กาบดอกไม้อยู่เด้อนี่
นี่
เออ
เริ่มกันครับต่อครับเนี่ยเห็ดไข่ขาเนียนเห็นปะอันนี้เก็บมาตั้งแต่ไกลพุ่น
เห็ดหยัง
เห็ดหยังวะเห็ดอัน
อ๋อเห็ดแดง
เห็ดหยัง
เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก
อยู่ไกลกัน
เห็ดก็แดงหน่อยแล้วแต่
นี่แหละดอกเดียวนะ
เอาเลย
ไข่นะครับสองดอกสองดอกสวยๆ เจอเห็ดบด ใช่ไหม ว่าเห็ดปวกแค่หน่อย โอ้ย ละเต็มโพ้นอยู่เว้ย
ย่างไปย่างมาละว่าค่ำแล้ว ขึ้นเบิ่งตะเว็นพี่น้อง
มาพอดีแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
กำลังหาม่วนๆ ย่างไปย่างมา
ก็เห็ดบดนะพี่น้องนะครับ บ่หลายดอกหรอก
โอ้โห ไอ้กิ่งไม้มันทับอยู่
ดอกสวยๆ ว่าซั่น ไอ้กวนว่า ใช่ละ อ้าย มีแต่ใบไม้ ขึ้นมาแล้วกันเนี่ย มาเห็น โอ้
ก็ต้องเห็ดเผิ่งกล้วย
เห็ดหยังเกาะ
เห็ดเผิ่งกล้วย
เห็ดเผิ่งกล้วย เห็ดกล้วย
สวยฮะ
ไอ้วีแล้วพอเห็ดเผิ่งกล้วยกันนะพี่น้อง เห็ดกล้วยที่ว่ามันเกิดกันเป็นแถวๆ นะ ไอ้วีอยู่ไส อู้ ดอกงามแท้
ทีนี้มันจะงาม
ได้
นี่
อ๋อ
ชุบ
โอ้ย แม่นบ่เห็นจ่อยนะ เห็นแต่มือ เห็นแต่มือเด้เข้าไป ส่วนนั้นมีอีกดอกหนึ่งอยู่
ข้างหน้า
เนี่ยที่ต้นไหน มันกล้องมันเข้าบ่ได้เด้อพี่น้อง มันนั่น ใบไม้มันหลายเนาะ มันเกิดอยู่ใน ฮะ น่ะ สามดอกนะ
โอ้ โอ้ ไม่ใช่สามเลย
ใส่
สาม สี่ ห้า
สาม สี่ ห้า โอ้
ห้าดอก
โอ้ ห้าดอก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ <laughs> เป็นแต่งามเลยพี่น้อง
อยู่แก่กันด้วย
เออ อยู่แค่แค่ อยู่แค่แปลว่าอยู่ไกลเด้อพี่น้อง อยู่แค่แค่ภาษาไทยเนาะ
ช่วยไหม
งาม
งามบ่เลยบ่ลอย
งามบ่เลยบ่ลอย
นี่
ว่าอีหยังงามบ่เลยบ่เลย
งามปักปัก
เอา
อยู่ข้างในสองดอก
ไหนโอ้ยอยู่ข้างในเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยเห็นมาเนาะพี่น้องมันเริ่มมืดแล้วเด้อครับ เริ่มค่ำแล้ว
เพิ่งยังก่อนเพิ่งตองที่เดี๋ยวสิกล้วย
กำลังสิเฮ็ดเผิงกล้วย
เดี๋ยวตั้งฝัน โอ้ยเนี่ย
นี่หยังนี่ งาไม้เต็มตาอยู่พี่น้องอันนี้บ่ได้เก็บมาใส่เด้อครับ
ตะเบิง
อันปลาเพิ่นหกเพิ่นนั่นเนาะ
บูแล้วมันก็เหี่ยวไป
ย่างบู บุ้ยพี่น้องนี่ เบิ่งนี่แหละครับดอกบักย่างงามหนึ่ง
เพิ่งกล้วย
เพิ่งกล้วยเอาเลยไอ้
เพิ่งกล้วยอีกเหรอเพิ่งยังก่อน
เพิ่งตอง
เพิ่งตองนี่สิเป็นเพิ่งกล้วยอีหลี สวยงาม เป็นมืออาชีพกันคนแล้ว
มีดใหญ่พาโล ว่าได้ตั้งใจว่าสิเอามาดอกพี่น้องมีดอันพกมาไว้ติดโตซื่อๆนะครับ
ยังเราเรียกเอามาเอาไปสอนแล้วมันเป็นคน
ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง
พี่น้อง
แต่หางว่านงาใหม่เป็นโลนใส่อยู่ในป่า
ตรงนี้ปลาบู
ยางบูปลาครับพี่น้อง
หน้าเดี๋ยวมัน พี่น้องอีกดอกหนึงเด้อนะครับ มันก็เกิดอยู่กลางกรงใหม่เท่านั้นวันนี้ ครับ
เดี๋ยวดูเว้ย สวยๆนี่นะ
อือหือ ยุงยุง
เออหนูช่วยว่ะ
เออยุงเลยไอ้ยุง
ดอกอีกแล้วครับหนึ่งดอก นี่สิวะ นี่สิวะ
เฉือนขาเลยพี่น้องว่านมีดยาวเราจับมาตัดขาบ่ถนัด
เป็นเสียเกิดอีกนะครับ ไป แล้วครับ
พี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้องครับ
นะ
เป็นก้อนเลยว่าไอ้
ก้อน
เป็นก้อนเลยเก็บเลยไอ้
ติดกัน เดี๋ยวเป็นก้อนเลยนะนี่
ระวังมือนี่แหละ
สี่ดอก
สุดยอด
ดอกเปล่า
ครับพี่น้องนะครับ เกิดมาเป็นสายเลยนะครับ ได้สายเบิ่งครับ ดอกนึง สองดอก หนึ่งดอกนึง เอาไปพี่น้องครับ สองดอกสามดอกโอ้โหนะ เดี๋ยวดอกนี่พี่น้องอยู่ใต้ขอนไม้ มาพี่น้องครับเก็บกันครับ ลุงครับโอ้ย
โอ้ มันอยู่ใต้ขอนไป เห็นบ่
โอ้ นี่
ออกอยู่ใต้ขอน คิดบ่พ้อเนาะ <laughs> คิดบ่พ้อว่ายกออกได้ว่า
โอ้ ห้วย โอ้ย
แปลว่าอิหยัง
ห้วยอยู่
อยู่นำกันมา 4 ปีแล้วเด้พี่น้อง หาลางคำจนกับฟังบ่ฮู้เรื่องเลยครับ
ภาษาวัยรุ่น
ทางเฮ็ดทางคน
มีสองดอก งามงาม
ครับ จักดอกนี่ โอ้ สองดอก สองดอก
อื้อหือ
กอแดงสองดอก โอ้ ขาหักซ้ำ บ่ได้ขาเลย
ได้อยู่ จิ้มเอามา
นี่ สวยๆ ขอก่อนนะ ราคาใหญ่ครับ ปวด นี่นะ
โอ้ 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 มีด <laughs> มีดบักยาวเลย เสียอันปลายแหลมๆ จะมาสัวตากัน
มันบ่โฟกัสนะ
ดอกเดียวก็เสียวได้พี่น้อง
ไป ไปนั่นก่อนไป โอ้ยนะครับ เห็ดกอแดง ดึงขึ้นเลยบ่ ตัด
เห็ดกอแดงเกิดอยู่ข้างทาง ที่ย่างออกป่าแล้วครับ เห็ดกอแดง เห็ดกอแดงเพิ่นออกข้างทาง โอ้ย เฒ่าไหนมีบ่ดอก เออ ให้มันเป็นเสียซะ ใส่ ไปถืกน้ำก็มุนแอ่งแงะ เออ ให้เพิ่นเป็นเสียซะ
ไปครับ สวัสดีครับ พี่น้องเบิ่งนำกันครับ
หมานอยู่ตัวละพี่น้อง
หมานอยู่ครับ พอได้อยู่นะครับ
โอ้ <laughs> ลักได้หลายปานนี้ติอ้าย
ครับ วันนี้นะครับ กับบ่าววีนะครับ กับน้องต้นกรนะครับ ก็สิปิดคลิปไปส่ำนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ เอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงเด้อนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ตลอดปีและตลอดไปนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ